สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องกามื้อนี้พอดีเฮาเดินทางมาที่บ้านน้ำยาวเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะ กาพอดีข้าพเจ้าไปเห็นคลิปคลิปนึงอยู่ในช่องของครูคิวเนาะอ่าเป็นสองตายายที่เพิ่นอาศัยอยู่ในเฮือนหลังนึง ซึ่งเฮือนหลังนั้นก็ถือว่าเป็นเฮือนที่ว่าสภาพค่อนข้างจะดีเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ พอเฮาติดตามเรื่องเล่าวไปนะพี่น้องเฮือนหลังดังกล่าวกับบ่แม่นเฮือนของเพิ่น ครูคิวเพิ่นก็เลยยักซอยทางครอบครัวของสองตายายนี่เนาะโดยการหาทุนไปไถบ้านให้กับทางอ่าครอบครัวสองตายายนี่ ซึ่งมื้อนั้นข้าพเจ้าก็ได้อ่าปรึกษานำทางครูคิวแล้วก็เพิ่นก็ว่าหาได้จำนวนนึงแล้วแต่ก็ยังอีกจำนวนนึงมื้อนี้เฮาก็เลยสินำอ่า ยอดบริจาคที่ว่าทางผู้ใจบุญเพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะโดยที่ว่าบ่ระบุว่าให้นำเงินส่วนนี้ไปลงส่วนใดเนาะข้าพเจ้าก็สินำจำนวนหนึ่งมาสมทบกับทางครูคิวเพื่อไปไถบ้านให้กับสองตายายดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปล้มกับทางครูคิวพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผู้ชมตอนนี้เฮากลับมาอยู่กับอ่าทางครูคิวเนาะอ่ายูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองผาอุดมเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> สุดยอด อ่าโอเคเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ มื้อนี้ดีใจเนาะที่เบ้าดำได้มาหอดฮ้อหอดเฮือนนะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ไปเวียกมาแล้วมาแวะนะที่หรือว่าตั้งใจมาหา
ตั้งใจมา <laughs>
โอ้ดีอกดีใจพี่น้องที่เบ้าดำตั้งใจมาหาแล้วก็เบ้าดำก็ได้เอาข่าวดีมาบอกเนาะเพราะว่าครูคิวก็ได้เฮ็ดเรื่องนี้มาโดนหลายๆพี่น้องเนาะเรื่องของสองตายายที่เบ้าดำได้เกริ่นไปก่อนก่อนหน้าคลิปนี่นะพี่น้อง
นั่นแหละเนาะก็
ให้เว้าเลยบ่หรือว่าจังได
พอดีเห็นทางครูคิวเพิ่นหาทุนหานั้นมาช่วยเหลือเพิ่นเฮาก็อยากมีส่วนร่วมกับทางช่องของครูคิวเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น อ๋อขอบใจอะไร
ก็เลยอ่านำเงินส่วนนี้มาช่วยสมทบอ่า
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะคือหลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ของเบาดำกับบางท่านก็ยังจะบ่เคยเห็นหน้าพอตากับครูคิวเนาะก็ได้เห็นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะ ครูคิวเป็นบุญพี่น้องว่าแม่พี่น้องเป็นบุญครูอ่า
จากความจริงเฮาสองคนเป็นหมูกันเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าครูคิวเป็นบุญที่สุดที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะก็คือดังที่เบาดำได้เว้าไปตะกี้ว่าเฮือนของสองตายายเดี๋ยวครูคิวสิเล่าให้ฟังน้อยหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็คือสองตายายนี่เพิ่นเป็นชนเผ่าละเมดที่มาแต่ดอยพี่น้องอ่าที่มาแต่ดอยแล้วก็มาอยู่บ้านเฮานี่แหละแต่ว่าสองสองตายายนี่บ่มีลูกเลยพี่น้องมานำกันสองคนมาอยู่นี่ได้หลายปีเติบ
อ๋อ
แล้วก็มาอาศัยอยู่เฮือนหลังดังกล่าวที่เบาดำได้ไปรีวิวมาหั่นเนาะ คือเฮือนหลังดังกล่าวเป็นเฮือนสภาพอย่างดีเฮือนยกพื้นแล้วก็มีไฟฟ้าครบดินก็เป็นดินค่อนข้างที่ว่ากว้างพอสมควรแต่ว่าเจ้าของเก่าหั่นแม่นเพิ่นย้ายไปอยู่ในเมืองเพิ่นค่อนข้างเป็นคนมี
อ๋อ
ย้ายอยู่ในเมืองแล้วบัดนี้เฮือนตัวนี้ก็เลยบ่มีไผมาอยู่เราซ่องเฒ่าก็เลยมาขออยู่แบบขออยู่ซื่อๆบ่ได้ใส่ใจมันหยังแหละ แล้วบัดนี้อ่าทางเจ้าของเก่าหันเขาเจ้าก็อยากขายเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่แล้วหันนะสิขายมื้อใดก็ได้ถ้าหากสองตายายนี่มีเงินซื้อก็ถือว่าเป็นของสองตายายไปเลยถ้าว่าบ่มีเงินซื้อก็คนใหม่ไปซื้อก็สองตายายก็ต้องได้ออกจากเฮือนหลังดังกล่าวไปเนาะครูคิวไปฮู้เรื่องราวตัวนี้ก็เลยคิดเอ่ออยากจะช่วยเนาะอยากจะช่วยสองเฒ่าอ่าที่ว่าสิว่าไถเฮือนขึ้นก็บ่แม่นแบบเป็นเป็นเฮือนของเขาเจ้าแบบไปไปซื้อเลย
อืมอืมเป็นเฮือนของเขาเจ้าเนาะ
แบบไปซื้อเฮือนเลย อ่าครูคิวก็เลยอ่าเหตุการณ์บริจาคเนาะอยู่ในซองของครูคิวแต่ว่าเนื่องจากว่าซองของครูคิวก็เป็นซองที่ค่อนข้างที่น้อยเด้ยังบ่ทันมีคนหูจักหลายเทื่อก็ปัจจุบันก็ได้ได้มาจำนวนนึงแล้วเนาะเงินที่บริจาคซึ่งรายละเอียดต่างๆจะไปเว้าอยู่ในซองของครูคิวอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้ก็ดีใจที่ทางบ่าวดำมาสมทบช่วยก็น่าจะบ่พอก็น่าจะยังน้อยเนาะบ่พอก็น่าจะยังน้อยหรือว่าพอก็บ่จักเดี๋ยวครูคิวสิไปสรุปรวมเบิ่งอยู่ซองของครูคิวบ่ฮู้ว่ามื้อนี้บ่าวดำจะมอบให้เท่าใด
อ่า ก็เส้นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะทางข้าพเจ้าเองก็ดีใจที่ว่าได้มีส่วนร่วมนำทางอ่า เอฟ ซี ของทางซ่องครูคิวเนาะคือซึ่งเงินที่ว่าจะนำมามอบให้กับทางครูคิวในมื้อนี้ก็เป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะจากทางประเทศฝรั่งพี่น้องเพิ่นได้ส่งเงินมา
อ๋อเดี๋ยวครูคิวจดไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะจำนวนอยู่หนึ่งร้อยยูโรเนาะท่านทำอิฐก็เฮาไปแลกเป็นเงินกีบเนาะตามเรทของธนาคารก็คือได้อยู่หนึ่งล้านกับอีก สิบแปดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ผู้ที่สองเนาะก็คือเป็นทาง
เอา อันบ่ได้เว้าชื่อติเนาะ
อ่าพอนุไซ
พออ๋อพุทธมิตร
ผู้ทำอิฐนี่บ่ออกนามอ่าผู้ผู้ทำอิฐนี่เป็นผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นบ่ออกนาม
อ๋อแต่ว่าอยู่ทางฝรั่งเนาะ
อ่าแม่นแหละ
อ่าอยู่ทางฝรั่ง
แล้วก็ผู้
อยู่เขียนเป็นเงินกีบเลยพี่น้องครูคิวสิเขียนเป็นเงินกีบเลยเนาะเพราะว่าเบ้าดำเนี่ยเป็นแหลกมาเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งล้านเท่าไหร่
อ่าแม่นแหละ ผู้ทำอิฐนี่หนึ่งล้านกับอีกสิบแปดพันกีบ
อ่าหนึ่งล้านกับสิบแปดพันกีบโอเคพี่น้อง
อ่า นั่นแหละแต่ก็บัดนี้ผู้ใจบุญท่านที่สองเนาะทางครูคิวเพิ่นก็จดอยู่ยอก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 นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องได้จดพี่น้องเดี๋ยวสิลืม
ผู้ที่สองก็คือเป็นทางพอนุพอนุไซเนาะจากทาง ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะเฮาไปแลกเป็นเงินกีบก็ได้อยู่เรทของธนาคารเนาะพี่น้องก็คือเก้าแสนกับสี่สิบเอ็ดพันกีบเนาะ
เก้าแสนสี่สิบเอ็ดพันเนาะโอเค
นั่นแหละ แล้วก็มีอีกทานหนึ่งนะพี่น้องเนาะเป็นทานสุดท้ายของเฮามื้อนี้ก็คือเอื่อยเวียนเนาะ
เอ้ยเวียน
สะญาเพชรเนาะถ้าหากว่าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะอ่าจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์พี่น้องเนาะเฮาไปแลกเป็นเงินกีบก็ได้เรทของธนาคารเนาะคือเก้าแสนกับสี่สิบเอ็ดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเก้าแสนสี่สิบเอ็ดพันกีบเนาะพี่น้อง
คือกันเนาะ ก็เพิ่นก็อยู่ ยู เอส เอ กันวะ
นั่นแหละตอนนี้ก็อยู่
อ๋อ
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ โอเค
อ่าก็สามทานเนี่ยเนาะรวมกันก็พอดีได้อยู่สองล้านกับอีกเก้าแสนกีบเพราะว่าเงินตัวนี้เป็นเงินที่ว่าเฮาไปแลกเป็นเงินกีบมาเป็นทีเฮบหอยเนาะพี่น้องเนาะอ่า
สองล้านเก้าแสนกีบ
นะ
สองล้านเก้าแสนกีบ
ให้ทางครูคิวเนาะครับแล้วก็นับเบิ่ง
โอ เคพี่น้อง
เอ่อ
ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกูเกี่ยวสินับเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เก้าแสนได้บ่แม่นสองล้านกับเก้าแสน
สองล้านเก้าแสนนั่นแหละ ก็ค่อนข้างจะบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าตัวเลขมันนี่เป็นตัวเลขกลมๆสวยงามเลยแหละพี่น้อง
ครบ
ครบเลย อ่าเนาะก็คือครบตามจำนวนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผู้ใจบุญก็คือดังที่ได้อ่านไปตะกี้เนาะสามทานพี่น้องนะ
สามทาน
อืม
โอเคนะพี่น้องเนาะคือครูคิวเองก็หูซึกภาคภูมิใจแล้วก็หูซึกหูบุญคุณนะพี่น้องเนาะซึ่งหันครูคิวก็ขอแสดงความหูบุญคุณเนาะขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทางสามทานซึ่งครูคิวก็ อ่าสินำเอาเงินจำนวนดังกล่าวนี่ไป ปฏิบัติภารกิจภาระหน้าที่นี่แล้วก็จะนำเอาไปซื้อเฮือนให้กับซองตายายนี่เนาะหวังว่ามันคงจะเป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังไว้เนาะซองตายายคงจะได้มีเฮือนอยู่เป็นของเจ้าของเป็นของตนเอง เนาะก็อีกทีนึงก็ขอให้อ่าบรรดาทานเนาะที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังแห่งใจให้กับบ่าวดำให้กับครูคิวก็ขอให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้แต่สิ่งนั้น อ่ะ
นะท่านผู้ชมก็สำหรับภาคต่อจากคลิปนี้เนาะก็สามารถเข้าไปติดตามที่ทางช่องของครูคิวได้เนาะโดยเฉพาะก็คือคลิป อ่าไม่ยัง
ฮะ
ไทยบ้าน แต่ว่าเป็นไทยนะชื่อเนาะ
คลิปซื้อบ้านซื้อเฮือนพี่น้องคลิปซื้อเฮือนอ่า
อ่าชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเฮือน อ่าก็ไปติดตามชม
แม่นแหละ
ที่ทางช่องของครูคิวได้เนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากที่รวบรวมเงินได้ครบเบิดแล้วก็ครูคิวก็จะทำการซื้อเลยเนาะจะก็จะมีในบ้านจะมีเจ้าของเฮือนนั่นแหละเอามาซื้อ แบบแปลงใบซื้อขายกัน
อ่า
ก็ต้องมีใบซื้อขายข้างในนะพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามอยู่ในซองของครูคิวหั่นแหละบางทีก็ฮอดมื้อนั้นมาก็สิได้เชิญบ่าวดำมาร่วมนำ
ยินดีเนาะ
<laughs> ได้ก็
ถ้าหากว่ามีโอกาสอ่าเนาะ
โอเคโอเคโอ้ดีใจขอบใจอะไรเด้อเด้อ
ดีใจคือกัน
ความจริงเป็นเซี่ยวกันพี่น้องขอบใจอะไรเดี๋ยวมียังถ้าว่าเฮาช่วยเหลือใดก็ช่วยจะเป็นแบบแห่งงานเป็นยังก็แล้วแต่เชิงเฮาจะช่วยเหลือตัวแบบเป็นทางด้านสินทรัพย์นี่คือสิยากแหละ <laughs> เฮาค่อนข้างที่บ่มี
มัน มันว่าบ่ได้แล้วท่านผู้ชมเนาะก็
<laughs> อ่าโอเคโอเค
ในอนาคตเนาะ
โอเคช่วยกันได้ช่วยกันไปนะพี่น้องเนาะ
คิดว่าเฮาสองคนน่าจะได้ร่วม ร่วมเวียกนำกันแนวนี้อีกแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ จักเป็นแนวแหละเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆเนาะ
คือกันนะพี่น้อง
นะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนของทาง อ่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าหรือว่าตากับยายที่ว่า เฮาได้สมทบทุนเพื่อช่วยเพิ่นซื้อบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละ
ก็แบบไม่สิ่งเพชรมาว่าเนี่ยแล้วก็เด่นเน้น
อ่านี่ ก็หลังใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
หลังเดียนนี่แหละ แล้วอยู่เฮือนก็มันเฮือนเพิ่นน่ะล่ะ
อ่า
แบบว่ายืมอยู่
อ่านี่เนาะ
ซอยอยู่ละ
ก็ให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนหลังใหญ่อยู่พี่น้องนี่ ที่ข้าพเจ้าอยากมาสมทบกับตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮือนนี่เป็นเฮือนเก่าเนาะแต่ว่าหลังใหญ่ใหญ่
เออเฮือนเก่าเฮือนเพิ่นอะไรเฮือนนั้น
อ่าเป็นพื้นแป้นเป็นนั่นหมดเนาะ
ยืมกิน ยืมอยู่
แต่ว่าราคานี่ก็คือ
เช่าอยู่
สามหมื่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ คือ ถ้าหากว่าปัจจุบันนี่เนาะ สามหมื่นห้านี่มาสร้างเฮือนนี่บ่มีทางสิได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้นี่แม่นเฮือนพร้อมที่ดินบ่พ่อเฒ่า
แม่นแม่น
อ๋อเนาะเฮือนพร้อมที่ดินเนาะพี่น้องเนาะสามหมื่นห้า
เออ แม่นแหละ
อ่า เนาะเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นอ่า ตาหรือว่าพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าชื่อหยังก็
เท่าไว้
พ่อเฒ่าไว
เออ
อ่าพ่อเฒ่าไวเนาะอ่าสบายดีท่านผู้ชมเพิ่นนะ
เออสบายดีสบายดี
อ่าอันอันทางหลังนี่แม่นเฮือนของพ่อเฒ่าเนาะ
เออ
อ่า แม่นเฮือนของพ่อเฒ่าแต่หากบ่แม่นเฮือนของพ่อเฒ่าเนาะ
เออมันเฮือนเพิ่นเสาอยู่
อ่า เป็นเฮือนของผู้อื่นแล้วก็เช่าอยู่เจ้าของเพิ่นอยู่ไส
อยู่โพน ไรหูเขาหูแล้วคิด
เอา
พุ่นนี่
พ่อเฒ่ามาอยู่อยู่เฮือนหลังนี้ได้จักปีละ
สามสี่ปี
สามสี่ปีอ่าเป็นดินหัวดินสวนดินไร่ดินนานี่เฮาก็มีบ่
เออ มีหน่อยนึง
นามีบ่
นามีค่ายแล้วอยู่นาได้เด้อเฮ็ดไทยกินโอ้
อ๋อ นาก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
เออบ่มี
อ่ามีแต่เฮ็ดไร่
เออเฮ็ดไทยกินสุปี
คุณเฒ่า เราแม่นลูกแม่นหลานได้พ่อเฒ่าบ่ได้มี
ลูกบ่มีเลยนะบ่อยู่บ่นะ มีสองเท่านี่นะ
อ๋อมีแต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่นำกันอยู่เฮือนหลังนี้อืม
เออเออเออ เจ้า
แต่ว่าเป็นไฟเป็นนั่นนี่ก็มีหมดเนาะพี่น้องเนาะเป็นไฟฟ้าเป็นนั่นนี่เป็นเจ้าของเก่าเพิ่นเอาเข้าให้หมดแล้วเนาะ
อืมเนี่ยแล้ว
อ่า เนาะท่านผู้ชม ลำบากบ่พ่อเฒ่าแต่ละมื้อนี่
โอ้ยสุดแล้วความลำบากความทุกข์น่ะ
อ่าพอพ่อเฒ่าอายุเท่าใดละ
สุด หกสิบสี่ปี
หกสิบสี่ปี
เออ
อ๋อ โอเคเนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับการมอบทุนสมทบในการอ่าซื้อเฮือนให้กับทางตาไวหรือว่าพ่อเฒ่าไวเนาะ ก็เฮือนหลังนั้นกับเพิ่นอาศัยอยู่นำกันเพียงแต่สองคนเนาะพี่น้องเนาะบ่มีลูกบ่มีหลานอยู่นำก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไร่นาตะกร้านี่ก็บ่ได้มี มีไร่เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแต่ไร่เป็นอาชีพหลักก็ เรื่อง เรื่องอยู่เรื่องกินเพิ่นอยู่แนวใดเพิ่นกินแนวใดนี่ก็เฮาก็บ่ได้สอบถามละเอียดเนาะเฮาก็มีแต่สอบถามคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็สำหรับจำนวนเงินที่ว่าเฮาได้นำไปมอบให้กับทางครูคิวมื้อนี้เนาะก็คือ สองล้านกับอีกเก้าแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินกีบแล้วก็มีมาจากผู้ใจบุญสามท่านเนาะพี่น้องเนาะคือผู้ใจบุญจากทางฝรั่งเศสเนาะจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์ เอ้ยบ่แม่นหนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยยูโรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆผู้ที่สองเนาะก็คือเป็นทางพอนุไซเนาะพี่น้องจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะจากทาง ยู เอส เอ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ผู้ที่สามเนาะก็คือเป็นทาง เอ่ยเวียนสญาเพชรเนาะ อ่าจำนวนอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะจากทาง ยู เอส เอ เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอให้หมดสุผู้สุคนเนาะอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ลงมือเฮ็ดลงมือกระทำเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี